สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนเลย ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กันที่ สนามบินฝูตงนะครับ ของเมืองฉางไห่ประเทศจีนนั่นเอง ไม่ต้องงงนะว่าวันนี้มาทำอะไรแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็เกือบเจ็ดโมงละ หกโมงห้าสิบแปดนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่ เอ่อเสินเจิ้น ของเมืองจีนอีกอีกที่หนึ่งนะครับ เมืองที่คนที่ชอบไปเที่ยวกัน แล้วก็เอ่อไปซื้อของกันต่างๆนานานะครับ เราจะพาไปดูผู้คนที่นู่นว่าเป็นยังไง การใช้การใช้ชีวิตอยู่ การเป็นอยู่ และการใช้จ่ายนะครับ แล้วเราก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ฮ่องกงนั่นเอง ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปที่ไหนเนาะ เดี๋ยวเราจะมีไกด์ชาวจีนคนหนึ่งพาเราไปเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรารอเวลาเดินทาง เจ็ดโมงสามสิบห้าเนาะ เครื่องบินถึงจะออกประมาณนั้น ยังไงก็รอติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็มีทั้งเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาผ่านๆมาชมบ้าง แล้วก็มาเป็นเพื่อนใหม่กันบ้าง ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ติดตามกันเรื่อยๆนะ ขอบคุณครับ